สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรัฐที่ Aion Milestone สุวินทวงศ์กันค่ะ วันนี้รัฐจะมาสรุปนะคะ การชาร์จรถไฟฟ้านะคะ ตัว AION Y Plus นะคะ ว่าเจ้าตัว AION Y Plus จะมีระบบชาร์จทั้งหมดกี่แบบกันค่ะ เจ้า AION Y Plus ของเรานะคะ จะมีระบบชาร์จอยู่ 2 แบบนะคะ จะเป็นระบบ AC แล้วก็ DC นะคะ เดี๋ยวรัฐจะพาทำความรู้จักนะคะว่าเจ้าระบบ AC และ DC เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ ระบบ AC นะคะ เป็นระบบการชาร์จแบบไฟสลับนะคะ ซึ่งรถ AION Y Plus ของเรานะคะ รองรับอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์ค่ะ ระยะเวลาการชาร์จนะคะอยู่ที่ 7-8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ แถม Home Charger ให้ด้วยค่ะ ส่วน AC นะคะ เรามาดูหน้าตาลักษณะของหัวชาร์จ AC กันค่ะ ตัวนี้จะเป็นหัวชาร์จ AC กันนะคะ ส่วน DC ค่ะ เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนเจ้า DC นะคะ จะเป็นการชาร์จไฟฟ้ากระแสตรงค่ะ แล้วก็ตัว AION Y Plus ของเรานะคะ อันนี้จะรองรับอยู่ที่ 80 กิโลวัตต์ต่อการชาร์จนะคะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ 25-30 นาทีค่ะ ส่วนการชาร์จ DC นะคะ เราสามารถใช้บริการได้ที่ปั๊มน้ำมันหรือว่าห้างสรรพสินค้ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปวิธีการชาร์จรถไฟฟ้าเพื่อยืดอายุการใช้งานว่าทำอย่างไรกันค่ะ ไม่ควรใช้แบตเตอรี่ให้ต่ำกว่า 20% อาจจะทำให้แบตเตอรี่ทำงานหนัก และมีผลกระทบต่อแบตเตอรี่ในระยะยาวนะคะ ไม่ควรชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม 100% ควรชาร์จอยู่ระหว่าง 80-90% เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการชาร์จแบตเตอรี่ที่มีอุณหภูมิร้อนจัดนะคะ หรือว่ากลางแจ้งนะคะ อาจจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วค่ะ และไม่ควรชาร์จ DC บ่อยๆนะคะ เนื่องจากจะทำให้แบตเตอรี่ร้อนเกินไป และอาจจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วที่สุดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รัฐก็ได้มาสรุปข้อแตกต่างระหว่างการชาร์จ AC และ DC ให้ลูกค้าได้ทำความเข้าใจกันไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรถตัว AION Y Plus ของเรานะคะ สามารถเข้ามาชมรถของเรานะคะ ตัวจริงได้ที่โชว์รูม AION Milestone สุวินทวงศ์ของเรานะคะ ซึ่งของเรามีรถให้ลูกค้าชมทุกสีทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ยังมีสนามทดลองขับนะคะ ให้ลูกค้าเข้ามา test drive แบบ private นะคะ ส่วนนะคะ วันนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เรามีช่องทางการติดต่อตรงนี้เลยค่ะ ทัก inbox เข้ามาคุยกับทางรัฐหรือว่าฝ่ายขายทุกคนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ